วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะไพ่อยากจะบอกว่า ช่วงนี้นะคะระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะ ตามมาให้ปวดหัวกุ้มใจนะคะ ห่วงหน้าพะวงหลังคิดนั่นคิดนี่ระวังปัญหาสุขภาพของตัวเองนะคะ และก็คนในครอบครัวนะคะ ระวังในเรื่องของสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลัง ช่วงนี้รู้สึกอึดอัดไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัว แล้วก็มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจค่อนข้างเยอะ คุณจะได้รับข่าวจากทางไกลนะคะ ช่วงนี้หลายๆ คนกำลังมองหาช่องทางใหม่ ๆ ในการทำงาน มองหาช่องทางใหม่ ๆ ในการสร้างรายได้ในการหาเงินนะคะ ใครที่รองานนะคะ มีโอกาสได้งานนะคะ ในช่วงนี้หลายๆ คนนะคะ อย่าเลือกงาน ถ้าเลือกงานคุณจะไม่ได้งานนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนกำลังมองหาอะไรใหม่ ๆ มองหาอยากจะทำอะไรเพิ่ม อยากจะหารายได้เพิ่ม อยากจะหารายได้พิเศษ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีเหลือง สีเหลือง สีส้ม สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 919 นะคะ 919 918 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ